24 ชั่วโมงในเกม Blox Fruits ในวันนี้ พลังผลแห่งความรักอัปเดตใหม่ บอกได้เลยว่าโคตรเท่ จะสนุกแค่ไหนกันเนี่ย ก็ต้องไปดูกันเลย แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้สำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์ผมก็ขอคนละ1ไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าใครกดแล้วไปดูกันเลย และก็เปิดคลิปมาในตอนนี้เลยกันนะทุกคนก็อยู่กับอาดัมอีกเหมือนเดิม หลังจากที่ผมเนี่ยไม่ได้ทำการเล่นรหัสอาดัมมานานแสนนานเลยก็ว่าได้ โคตรคิดถึงเลยนะทุกคน คิดถึงจังเลยอาดัม แต่ว่าขอนอกเรื่องก่อนเลยละกัน เผ่า V2 V4 เนี่ย ผมก็ยังไม่ได้ทำนะทุกคน เพราะว่าคันโยกผมก็ยังไม่ได้ดึงกอรับมันก็หาโคตรยาก ผมก็บอกได้เลยว่า เป็นอะไรที่โคตรแย่ เฮ้ย อยากจะได้เผ่า V4 และก็อยากจะได้เธอมาเป็นแฟนด้วย แต่ก็ในตอนนี้นะทุกคนเกม Blox Fruits เนี่ยก็ทำการอัปเดตวันวาเลนไทน์มานะทุกคนดูดิมันก็สวยเกิน แต่ถึงเกม Blox Fruits เนี่ยมันจะอัปเดตวันวาเลนไทน์มาก็ช่างเถอะ แต่ว่ายังไงเนี่ยผมก็ไม่มีแฟนอยู่ดี ในตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางมาคุยกับแม่สาวน้อยผมสีชมพูเลยละกัน สวัสดีแม่สาวน้อย แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน ดูเหมือนว่ามันจะมีผ้าคลุมใหม่เพิ่มเข้ามาด้วย ดูดิทุกคน ผ้าคลุมผืนสีชมพู น่ารักชิบปุ้งเลย ไม่เจอแล้วผมโคตรคิดถึงเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่เวลามาร้องเพลงนะเนี่ย แต่ไหนๆก็ไหนๆแหละในวันนี้เนี่ยผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางมาสุ่มผลปีศาจกันเลยดีกว่า ในวันนี้ผมก็ได้ทำการเจอสูตรหนึ่งที่เขาบอกว่าข้อที่ 1ทำการวิ่งรอบคนสุ่ม3รอบ ผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการวิ่งรอบคนสุ่ม3รอบ รอบที่ 1 และก็รอบที่ 2 และก็รอบที่ 3 และก็ข้อที่ 2ทำการกระโดดบนหัวลุง3รอบ ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการกระโดดบนหัวลุง3รอบ รอบที่ 1 และก็รอบที่ 2 และก็รอบที่ 3 และก็ข้อที่ 3 เขาบอกให้ผมเนี่ยทำการ reset ตัว 3 รอบ ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการ reset ตัว 3 รอบ รอบที่ 1 และก็รอบที่ 2 และก็รอบที่ 3 และก็ข้อที่ 4 สุ่ม เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าในวันนี้ผมจะได้ผลอะไรกัน แต่สิ่งที่ผมนั้นได้มาแล้วก็ ผมนั้นได้ผลแห่งความมืดเฉยเลย เฮ้ย แต่เดี๋ยวก่อนทุกคนเห็นเขาบอกว่าผลแห่งความรักและก็ผลได้เนี่ยเขาได้ทำการปรับเปลี่ยนให้ skill มันดูสวยขึ้น และก็มันเท่ขึ้นนะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันเลย ว่าผลได้กับผลแห่งความรักเนี่ย มันจะเท่แค่ไหนกันเชียว เริ่มจากผลได้ก่อนเลยละกันทุกคนผลได้ที่ยังไม่ตื่น เดี๋ยวมาดูกันเลยว่า skill ผลได้ที่ยังไม่ตื่นเนี่ยมันจะเท่แค่ไหนกันเชียว แต่ว่าเดี๋ยวก่อนทุกคนในตอนนี้เนี่ยผมเล่นเป็นสายดาบอยู่นะทุกคน พลังผลปีศาจผมเนี่ยมันก็เลยจะเบาๆนิดนึง เดี๋ยวมาดูกันเลย เริ่มจาก skill Z แต่เดี๋ยวก่อนนะโอ้โห มันก็เท่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคน และก็ skill X และก็ skill C และก็ skill V และก็ skill F นะทุกคน skill บิน แต่เดี๋ยวก่อนนะทำไม skill F เนี่ยมันเหมือน skill ที่ผลได้ตื่นจังวะทุกคนดูดิ เออว่ะ เดี๋ยวมาดู skill ผลได้ตื่นกันเลยดีกว่านะทุกคนว่าผลได้ตื่นเนี่ยมันจะมี skill ที่เปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะทุกคน แล้วก็มันจะสวยขึ้นหรือเปล่า เริ่มจาก skill Z แต่เดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดแล้วก็ skill Z เนี่ยมันเหมือนเดิมใช่ไหมทุกคน และก็ skill X skill X เนี่ยมันก็เหมือนเดิมใช่ไหมทุกคน และก็ skill C skill C เนี่ยมันก็เหมือนเดิมใช่ไหมถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะทุกคน และก็ skill V แต่เดี๋ยวก่อนทุกคนดูเหมือนว่า skill V เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะทุกคนดูดิดูเหมือนว่าสีได้เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตามสีฮาคิของเราโอ้โหโคตรสวยเลยว่ะทุกคนดูดิมันก็สวยเกิน และก็ skill F นะทุกคน skill F มันก็เปลี่ยนไปนะทุกคนเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะดูไปดูมาเนี่ยผมนึกว่าคาซานว่ะทุกคนโอ้ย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 เฮ้ยเดี๋ยวพอละเจ็บคอก็บอกได้นะทุกคนว่าผลได้อัปเดตใหม่ในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่โคตรจะสวยเลยนะทุกคนผมละโคตรชอบเลยทุกคนผมว่ามันก็สวยเอาเรื่องอยู่ต่อไปนะทุกคนนั่นก็คือผลแห่งความรักนั่นเองเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าผลแห่งความรักเนี่ยมันจะเท่แค่ไหนกันเชียวในตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่รอช้าเลยในการทำการเอาผลแห่งความรักออกมาแล้วก็ทำการกินผลแห่งความรักไปเลยแต่เดี๋ยวก่อนทุกคนตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยผมยังไม่เคยกินผลแห่งความรักเลยสักครั้งเลยก็ว่าได้ดูดิทุกคนผมจะต้องทำการไปฟาร์มค่า mastery ก่อนนะทุกคนแต่ก่อนที่ผมเนี่ยจะทำการไปฟาร์มค่า mastery ผมขอทำการเปลี่ยนไปเล่นเป็นสายผลก่อนเลยละกันเปลี่ยนไปเล่นเป็นสายผลก่อนเลยเดี๋ยวมาดู skill ผลแห่งความรักกันเลยดีกว่าทุกคนเริ่มจาก skill Z เลยละกันแต่เดี๋ยวก่อนนะมีหัวใจออกมาด้วยว่ะทุกคนหัวใจดวงนี้เนี่ยผมอยากจะมอบให้เธอจริงๆแต่ว่าเธอเนี่ยคงจะไม่สนใจหัวใจเน่าๆของผมหรอกนะเฮ้ยพูดมาแล้วมันก็เศร้าเหมือนเดิมและก็ skill X นะทุกคนแต่เดี๋ยวก่อนนะ skill X เนี่ยมันก็โคตรจะเท่เลยก็ว่าได้ดูดิทุกคนอัปเดตใหม่ในครั้งนี้เนี่ยผลแห่งความรักมันก็เท่เกินไม่ว่าจะ skill Z และก็ skill X ผมว่ามันก็โคตรเท่เลยและก็ในตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการฟาร์มค่า mastery ต่อเลยละกันหลังจากที่ผมนะทุกคนทำการฟาร์มค่า mastery แบบนี้ไปสักพักนึงจนในที่สุดในตอนนี้ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว skill F ของผลแห่งความรักนะทุกคนเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยดีกว่าแต่เดี๋ยวก่อนนะดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะเสกนกอีแร้งออกมานะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ใช่นกอีแร้งนี่มันนกโดฟลามิงโก้ชัดๆเลยแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนมันก็เอาเรื่องเกินดูดิโอ้โห โคตรเท่เลยและก็ skill C นะทุกคนในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว skill C นะทุกคนแต่เดี๋ยวก่อนมันมีเสียงด้วยว่าทุกคน skill C หัวใจมันเต้นตุบๆเหมือนอยากจะบอกรักเธอแต่เธอคงจะไม่สนใจผมอยู่ดีแต่ว่า skill C เนี่ยมันก็เท่ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ยและก็ในตอนนี้เนี่ยก็เหลือแค่ skill V skill เดียวเท่านั้นผมก็จะได้ผลแห่งความรักมาครบทุก skill แล้วนะทุกคนในตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการฟาร์มค่า mastery แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยละกันมาเลยผมจะต้องได้มาให้ได้เลย skill V ในที่สุดในตอนนี้ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว skill V ผลแห่งความรักเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยดีกว่าว่ามันเนี่ยจะเท่แค่ไหนกันเชียวแต่ว่าเดี๋ยวก่อนทุกคนดูเหมือนว่า skill V ผลแห่งความรักเนี่ยมันจะสามารถเสกลูกน้องได้ด้วยว่ะทุกคนเฮ้ยมันก็เท่เกินดูดิทุกคนสามารถเสกลูกน้องได้ด้วยมันก็เท่จริงๆเลยในวันนี้นะทุกคนผมจะต้องได้มาให้ได้เลยผ้าคลุมผืนสีชมพูนี่นะทุกคนผมจะต้องได้มาให้ได้เลยผ้าคลุมผืนสีชมพูแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนและในตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางไปฟาร์มหัวใจก่อนเลยละกันผมจะต้องได้มาให้ได้เลยผ้าคลุมผืนสีชมพูไว้เจอกันเลยและก็ในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคนทำการฟาร์มหัวใจแบบนี้ไปเรื่อยๆในวันนี้ผมจะต้องได้มาให้ได้เลยผ้าคลุมผืนสีชมพู และผมเนี่ยก็ทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆ ฟาร์มและก็ฟาร์มอีก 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 แต่การฟาร์มหัวใจเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่โคตรจะน่าเบื่อ แต่ถ้าเกิดเป็นหัวใจของเธอแล้วก็ ผมไม่เคยคิดที่จะเบื่อเลย และก็ผมเนี่ยก็ทำการฟาร์มแบบนี้ไปอย่างยาวนานเลยก็ว่าได้นะทุกคน ฟาร์มจนปวดนิ้วเลยก็ว่าได้ แต่ถึงผมจะฟาร์มปวดนิ้วยังไงก็ช่างเถอะ แต่ในวันนี้เนี่ยยังไงผมจะต้องได้มาให้ได้เลยผ้าคลุมผืนสีชมพู จะต้องได้มาให้ได้เลย แต่ระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังทำการฟาร์มหัวใจอยู่นั่นเอง และก็ทันใดนั้นเนี่ยผลปีศาจมันก็ทำการเกิดเฉย ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางไปดูเลย ว่าผลปีศาจที่มันเกิดเนี่ยมันคือผลอะไรกัน และผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางไปดูเลย ว่าวันนี้ผมจะได้ผลอะไรกัน แต่สิ่งที่ผมดันได้มาแล้วก็ ผมดันได้ผลน้ำแข็งเฉย ก็ถือว่าดีใช้ได้อยู่เหมือนกันนะทุกคน เพราะว่าผลน้ำแข็งเนี่ยมันเป็นผลสายโลเกีย และในตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางกลับไปฟาร์มหัวใจต่อกันเลยดีกว่า วันนี้ผมจะต้องได้มาให้ได้เลยผ้าคลุมผืนสีชมพู และผมก็ได้ทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆ ฟาร์มหัวใจและฟาร์มหัวใจอีก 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 แต่ว่าหัวใจเนี่ยกว่าจะได้มาแต่ละอันนะทุกคน ผมว่ามันก็ drop ยากใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่ายังไงวันนี้เนี่ยผมจะต้องได้มาให้ได้เลย เฮ้ย กว่าจะได้มาแต่ละอันมันก็เล่นเอาซะอาดัมเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังทำการฟาร์มหัวใจไปอยู่นั่นเอง และก็ทันใดนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากจะทำการตามหาเกาะลับดูนะทุกคน เผื่อว่าวันนี้เนี่ยผมอาจจะเจอเกาะลับก็เป็นไปได้ และผมเนี่ยก็ทำการตามหาเกาะลับแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ว่าเกาะลับเนี่ยมันก็ลับสมชื่อจริงๆนะทุกคน เพราะว่าผมตามหายังไง มันก็หาไม่เจอ เดี๋ยวก่อนนะ เกาะลับเนี่ยมันจะลับเกินไปไหมวะทุกคน ผมหาแล้วก็หาอีก แต่มันก็หาไม่เจออยู่ดี มันก็ลับเกิน เอาตรงๆนะทุกคนเผ่า V2 V4 เนี่ยผมจะได้ทำเหมือนกับคนอื่นเขาหรือเปล่าวะทุกคน คันโยกผมก็ยังไม่ได้ดึง เกาะลับมันก็หาโคตรยาก ผมจะได้ทำหรือเปล่าวะเนี่ยทุกคนเผ่า V4 ผมก็อยากจะได้เผ่า V4 นะทุกคน แต่ว่ามันก็ทำยากเกิน เกาะลับก็ไม่เจอ คันโยกก็ยังไม่ได้ดึง เฮ้ย มันทำไมแย่จังวะทุกคน โคตรแย่เลย และก็ตัดมาในตอนนี้เลยละกันหลังจากที่ผมเนี่ยทำการฟาร์มหัวใจแบบนี้ไปโคตรของโคตรจะนานเลยก็ว่าได้นะทุกคนในตอนนี้ ผมก็ได้มาครบเป็นที่เรียบร้อย ใช้เวลาไปโคตรจะนานเลยนะทุกคน ใช้เวลาไปเนี่ยหลายชั่วโมงเหมือนกันนะเนี่ย มันก็นานเกิน เล่นเอาซะผมปวดนิ้วเลยก็ว่าได้ แต่ในที่สุดผมก็จะได้มาแล้วนะทุกคน ผ้าคลุมผืนสีชมพู แต่ผมเนี่ยก็ต้องทำการเสียใจด้วยนะทุกคน เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยผ้าคลุมผืนสีชมพูเนี่ยมันไม่ได้ทำการขายนะทุกคน เฮ้ย โคตรแย่เลย และก็หลังจากที่ผมเนี่ยทำการยืนรอแบบนี้ไปสักพักนึง และก็ในตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางไปดูเลย ว่าในตอนนี้เนี่ยผ้าคลุมผืนสีชมพูเนี่ยมันขายหรือยัง และมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิดนะทุกคน มันก็ยังไม่ขายอีกเหมือนเดิม เฮ้ย วันนี้ผมจะได้หรือเปล่าวะเนี่ยทุกคนผ้าคลุมผืนสีชมพูเนี่ย และก็หลังจากที่ผมเนี่ยทำการรอไปหลายชั่วโมงอยู่เหมือนกัน และก็ในที่สุดในตอนนี้ผ้าคลุมผืนสีชมพูเนี่ยมันก็ได้ทำการขายสักที และผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการซื้อมาเลยนะทุกคน ซื้อมาเลย เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า ว่าผ้าคลุมผืนสีชมพูเนี่ยมันจะสวยแค่ไหนกันเชียว แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน ใส่ปุ๊บ มันดูเหมือนตุ๊ดปั๊บเลยว่ะทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ อาดัมทำไมมันเซ็กซี่จังวะทุกคนดูดิ โอ้โห สีชมพูซะด้วย หวานแหววจริงๆเลยว่ะทุกคน ดูดิ มันก็สวยอยู่นะ แต่ว่าสีชมพูเนี่ย มันไม่เข้ากับอาดัมเลยว่ะทุกคน โคตรแย่เลย แต่ก่อนที่จะจบคลิปนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินตามมาสุ่มผลปีศาจเลยละกันทำการกดสุ่มรัวๆไปเลย เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าในวันนี้ ผมจะได้ผลอะไรกัน แต่สิ่งที่ผมดันได้มาแล้วก็ ผมดันได้ผลยางยืดเฉย เอามาทำไมวะเนี่ย เฮ้ย งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ รักคนดูทุกคนนะครับ บ๊ายบายผมจุ๊บๆไปละ ไปละ